กินแซ่บสไตล์เหมยลี่
ทำอะไรเหมยลี่ทำอะไรเนี่ย
ตำบักหุ่งเธอตำบักหุ่งกินท่ามกลางบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินแล้วจ้าแต่ว่าเราก็ยังแบบ
เราจะโต้รุ่งเหรอไม่นะมันจะมืดแล้วนะมันเราไม่มีไฟ
ได้ไหมได้โต้รุ่งไหมเธอ เธอเบิ่งมะเขือหน่อยมะเขืออ่อน ฉันจะตำแบบแซ่บๆแซ่บๆไปกินเลยเธอ
โอ้ย
กินแบบว่าให้หายให้ซวงเลย
ฉันอิ่มค่ะแต่ว่าฉันกินอะไรที่เก่า
กินที่เก่าเป็นบอ
มันแสบ
ถ้าจะจัดเต็มให้เธอเลย ได้บอ นี่
หนัวมาก
ของแท้ ของแท้ของแท้ เออ น้ำตาล
อืมอืม
เธอขอน้ำปลาให้ฉันหน่อย น้ำปลาแล้วก็น้ำปลาร้าขวดฝาขาวนะจ๊ะ
ฝาขาว อืม
นี่ฝาขาวนี่คือแบบนัวอย่างนัว signature ตำบักหุ่งเขาแบบยั่วๆแล้วจ้ะ มื้อนี้ก็จะเป็นแบบ กระจัดกระจายสเปซสปะ
เพราะเราอยู่ออกนอกสถานที่ใช่ไหม
เอานอกสถานที่ค่ะไม่ได้จัดเตรียมแบบ
ใช
อะไรพรอบแพรบพรอบเพริบมาเลย
่ เขาเรียกว่าปิกนิกนะภาษาแบบว่า
ปิกนิก
ปิกนิก
หอยเชอรี่
อันนี้คือสถานการณ์บรรยากาศสดนะจ๊ะเราไม่ได้จัดฉากอะไรเลยนะเนี่ย
มันจะ ไม่ได้จัดฉากเลยค่ะ
เออหมาก็แบบ นั่งอยู่ข้างๆ
<laughs>
<laughs> โอ้ย เอ้า
อะไรล่ะ
มันคือเก่งเนี่ย ปาด
ได้ไหม ได้ไหมได้ไหม
แซ่บไหมเธอ
เยี่ยม เธอมะนาวหมดแล้วเหรอ มีอยู่ มะนาวมีอยู่เธอ ใส่มะนาว เปรี้ยวๆ
FC บอกว่าตาแซ่บแห้งครับ
<laughs>
<laughs> FC บอก
FC บอกใช่ไหม แล้วก็มีเล็บมือนางนะคะ เล็บมือนาง แล้วก็มี
หอยเอ้ยกุ้งดองซีอิ๊ว
กุ้ง อันนี้ขอใส่มือแล้วจ้ะ ใส่มือ เอาลง กุ้งของเฮา บ่ได้ มันผ่านจากความเย็นมานะมันก็เลยเป็นสี ส้มสมๆนะ แต่รสชาติน้ำดองก็ยังแซ่บอยู่ เราใส่ครบหมดทุกองค์ประกอบด้วยยังนี่เธอ
ใส่หมดแล้วเธอ
ใช่ไหม
ตักขึ้นมายั่วเลย ว้าว
โอ
วู้ ปื๊ด
ย
เอียง
คักแหน่เด้อเธอ
ปื๊ด
เอาฉันซิมกันเด้อ ฉันขอซิมกันเด้อเธอ
ป้า
ว้าย